อันนี้หลังจากนึ่งครบ 15 นาทีนะครับ ไปคุ้มกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวีชาแนลวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอีกหนึ่งเมนูอาหารกินเล่นง่ายๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยครับนั่นก็คือเมนูขนมจีบหมูนะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยผมประยุกต์ ให้กลิ่นและรสชาติเนี่ยเหมาะกับปากของคนไทยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกทริคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเริ่มจากอันแรกง่ายๆนะครับจะมาทำตัวหมูก่อนนะครับตัวหมูก็จะเป็นหมูบดนะครับติดมันแล้วก็มี รากผักชีนะครับกระเทียมครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ จากนั้นวันนี้ผมก็จะใช้การปั่นเลยนะครับแบบง่ายๆนะ เริ่มจาก ใส่ ตัวหมูสับลงไปก่อนเลยนะครับหรือว่าหมูบดที่ติดมันนะครับ จากนั้นก็เริ่มปั่นได้เลยนะครับ ปั่นให้หมูมันพอเข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ตัวรากผักชีลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียมลงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ แล้วก็เคล็ดลับนิดนึงนะครับก็คือใส่น้ำแข็งลงไปนะครับเพื่อให้หมูของเรามีความเย็นแล้วก็เด้งนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปปั่นได้เลยครับ พอปั่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็จะใส่เป็นผงปรุงรสนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็น้ำมันงานะครับอันนี้ก็ใส่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับนิดหน่อย ใครชอบมากก็ใส่มากนะครับ แล้วก็ปั่นอีกรอบนะครับ จากนั้นให้เตรียมแผ่นเกี๊ยวนะครับอันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวที่แบบบางหน่อยนะครับสำหรับทำขนมจีบจากนั้นก็เอามาตัดนะครับตัดขอบ จะได้ห่อง่ายๆนะครับ หรือใครจะตัดให้มันเป็นกลมก็ได้นะ นี่ก็เก็บไว้ได้นะครับไว้ทอดกินได้นะ จากนั้นก็ให้เราเตรียมน้ำมาด้วยนะครับ ก็เอาแผ่นเกี๊ยวนะครับ ล้าง น้ำนิดนึงนะ แล้วก็ตัก ตัวไส้ขนมจีบนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ จีบได้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นี่เห็นไหมครับ แล้วก็พักใส่จานไว้ก่อนนะครับ ก็ให้เราทำไปเรื่อยๆนะ ตัวไส้อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ใส่ให้มัน พอดีนะครับ หลังจากห่อเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งซึ้งนะครับ รอให้น้ำเดือดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับมาทาซึ้งนะครับสำหรับใครอยากดูวิธีการเจียวกระเทียมกรอบๆเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถคลิกดูได้ที่ด้านขวามือรูปตัวไอนะครับ นี่ผมก็จะเอา น้ำมันกระเทียมเจียวมา ทาที่ก้นซึ้งนะครับเพื่อ ไม่ให้ขนมจีบมันติดกันนะครับ หรือใครจะ ใช้ใบตองนะครับรองก็ได้นะแล้วผมก็จะเอาขนมจีบนะครับใส่ลงไปนึ่งเลย อันนี้ตอนทำเนี่ยใครจะทำแล้วก็เรียงใส่ซึ้งเลยก็ได้นะครับแล้วก็เปิดไฟแรงนึ่งไปได้เลยนะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับ อันนี้หลังจากนึ่งครบ15 นาทีนะครับ ก็ให้เราเอา น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับมา ทา อีกครั้งหนึ่งนะครับด้านบนนะ เพื่อกันมันติดนะครับ จากนั้นก็ คีบใส่จานได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับขนมจีบหมูนะนี่เป็นไง นี่นึ่งมา ร้อนๆนะครับ ก็จะแบบนี้นะ วันนี้ก็จะกินกับจิ๊กโฉ่วหรือว่าใครจะ กินกับตัว ซอสพริกก็ได้อันนี้เนี่ยพอผมนึ่งเสร็จนะครับ ผมเอากระเทียมเจียวนะครับ มาโรยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ความอร่อยนะ นี่ผมชิมให้ดูก่อนนะครับ ตัวเนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมีความหอมอร่อยแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับ คือไม่แข็งเลยนะครับ จิ้มกับ จิ๊กโฉ่วนะครับ จิ้มกับจิ๊กโฉ่วเนี่ยบอกว่า อร่อยมาก ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆนะครับ